และอันดับที่สี่ตอนนี้นะครับ ที่ยืนอยู่อันดับสี่ชมรมตะกร้อสุพรรณบุรีเก้าร้อยยี่สิบห้าโอ้โหผู้ชมเบียดนะผู้ชมนะ ห่างกันลูกสองลูกสิบห้า ใครเตะเข้าไปสองลูกนี่ก็แซงสามทีมเลยผู้ชมเชื่อผมไหมถ้ายิ่งมะนาวตัดด้วยอ่าปัดได้หน่อยผู้ชมด้านหลังปัดให้นิดนึง สิบหกนาทีเศษสิบหกนาทีครึ่งฝาแล้วมาห่วงมือแต้มเท่าไหร่ไว้กี่ไว้
สามเก้า
คนเดียวไม่ได้นะ
สามเก้าห้า
สามร้อยเก้าสิบห้าหมอขอห้าร้อยห้าสิบถ้าจะเข้ารอบดี เอาละมาเปล่า ตั้งแปลกลับไปอีก ดักหน้าเท้าไว้วันพรุ่งนี้ชิงชนะเลิศเวทนี้แหละผู้ชม เวทนี้นะครับถ้วยสามใบแล้วก็ อันดับที่สี่มีเงินบำรุงทีมอย่างเดียวข้างบวงมือ แล้ววันเมื่อลืนนี้วันที่สี่นะครับผู้ชมชิงประเภทขอไข่สิบห้าคะแนนไล่แต้ม
ไหลเต็มไหลเต็ม
ไล่เต็มคณะแรกวันเมื่อลืนนะครับประเภทขอคณะแรกทีมบริษัทไปรษณีย์ไทย
สี่หนึ่งศูนย์
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็ อันดับที่สองนะครับอ่าเตะคณะสองเข้ามาเป็นที่สามหนึ่งพัน
โอ้ย
สามร้อย เศษเศษผู้ชมอ่ามีโอกาสได้สองพันสองเก้าสิบวราพรนะครับจากวัดละมุด พันสองเก้าสิบแล้วก็อันดับที่เข้ามาที่สองพันสี่ร้อยหกสิบ สิบคะแนนครับทีมสิงห์บุรีมาลัยฟู้ดและอันดับที่หนึ่งพันสี่เจ็ดสิบสิทธิ์วัดอินทราม มาดูมาชมนะครับสิบ คะแนนครับผู้เล่นหมายเลขห้าข้างเปล่าเริ่มดีเริ่มดีผู้ชมสิบแปดนาทีเข้าหรือตกผู้ชมวันนี้เดี๋ยวมาดูหน่องอะไรยนต์วันนี้นะครับวันนี้ไล่อากาศจูนให้ดีนะหน่องอะไรยนต์อย่าให้สำลักอย่าให้อากาศเข้าได้วันนี้เดินเครื่องอย่างเดียว หมาเปล่าดี ปับเพียบสิบหาไว้ปูนไว้แม่ตัวหน้าเข้ารอบทรงดีด้วยผู้ชมขยับ ไหลกันไปในยกนรง เอาละแปดนะหมาวงในปูน ข้ามกันไปสิบคะแนนหมายเลขหกได้แต้มรวยแล้วไว้ตอนนี้ไว้สิบแปดรอบครึ่งสิบแปดนาทีครึ่งไหล ขอหน่อยหกลูกห้าร้อย มาเลยไว้ปูนไว้ช่วยหน่อยช่วยหน่อยเทศบาลห้วยผู้ข้างเปล่าจัดอย่าหยุดอย่าหยุด
คะแนนตอนนี้อยู่ที่สี่ร้อยสี่สิบค่ะ
อือ โอ้โห สายหน่อยไว้กี่ไว้
ยังไม่ครึ่งเวลา
ปูนซอกเนี่ยดูยี่สิบไม่เป็นรองนะหมาบวงสิบห้า ข้ามกันไปหมอลิ โตแล้วโตแล้ว แปลกันไปสมปอง อู้แล้วแปลเป็นทุกคนผู้ชมเนี่ยดูดูดูเอ้า เออเอียงซ้าย หมาบวงมือโอ้โหทอดไปนานเลยเว้ยสองยี่สิบ ตั้งแป้ กี่ไว้กี่ไว้เดี๋ยวดูเบอร์สองมีของดีผู้ชมจับตาดูดีนะเบอร์สองนี่ลูกก็สี่สิบแต้ม หุ่นอย่างนี้ไม่ต้องพูดสามทีต้องเลิกกันละ ไหล เยี่ยมโอ้โหสะบัดสะบัดสิบเก้ารอบครึ่งไอ้กี่เว้ยกี่เว้ย หมาเบืองมือกี่มาไกลนะกี่นะมันจะมาตกรอบมาที่องค์พระเลยไงสิบคะแนนครับวัวหมายเลขสอง ไต่แต้ม ตั้งแปรกลับมา
สี่ร้อยห้าสิบ
หมาเปล่าดีสี่ห้าศูนย์ห้าไปห้าร้อยแต่ยังไม่เสียหายผู้ชมไป ได้พี่หน่วยวิ่งหน่อยครับพี่หน่วยช่วยหน่อย
ขอบควายเบอร์สอง
เอาละตั้ง ศีรษะเลย
พี่กี่พี่กี่จะโดดไปอาการ
สองปูนไว้ยุ่งแล้วไว้ปูนไว้ขณะนี้ครับเวลาทำการแข่งขันของทีม เทศบาลห้วยภูประเภทมือใหม่ผ่านไปแล้วครึ่งเวลายี่สิบนาทีผ่านทำคะแนนได้สี่ร้อยห้าสิบคะแนนยังเหลือเวลาทำการแข่งขันอีกประมาณสิบเก้านาทีเศษเสียงปรบมืออีกสักครั้งท่านผู้ชม
ไหลเต็ม สี่หกห้า
อ่าสี่หกห้าใช่ไหมสี่หกห้า
ไหลพี่หน่วยเต็ม
เอาละสองอีกยี่สิบสี่แปดห้าไหลเต็มครับพี่นุ้ยถอดได้เลยถอดได้เลยครับถอดได้เลย
ไหลพี่หน่วยเต็ม
เอาละสองปูนตุกยี่สิบแป้ผู้เล่นหมายเลขหกมาแล้วโว้ยเข้ารอบนะหมอนะฝันและกำลังใจ ติตะเอออีกสิบเอาไว้นครปฐมสู้สู้วันนี้สวมวิญญาณเสือป่าราชาเลยเว้ย อ่าขย่ำไปก่อน อึ๊บปักเข้าไปอีกสิบ
แปดเต็ม
แปดเต็มเอาไว้เอาไว้เบอร์เบอร์แปดยิ้ม
ห้าหนึ่งห้า
ชอบชอบแต่แปดเนี่ยเป็นไงเบอร์แปดไม่ตบมือนะครับยืนทำสักกระเบืออะไร
หัวเต็ม
เออหัวเต็มยืนเฉยดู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 โค้งไว้ไว้ อ่าสมปองทีนี้ล่ะเก๋เอาช่วยกันเอา หมาบวงสิบห้า ยี่สิบเอ็ดนาทีครึ่งขณะต่อไปเดี๋ยวดูตะก้อนครบาลมั่งวันนี้ภูธรสิบคะแนนผู้เล่นหมายเลขแปด
ครั้งที่สอง
วันนี้ภูธรปะทะนครบาลผู้ชมนี่ภูธรบ้านเรา ดักขึ้นไปอีกเอาละช้าไว้ ตั้งแต่กับไปกี่ไหล นะลงโค้งหลัง หาไว้ปูนไว้ ข้างบวงใบเดียวกี่พับเพียบบ่วงมือครับสิบห้าเนี่ยต้องคู่นี้ผู้ชมถูกคู่เอาเจ็ดกับสองมาคู่กันหมาบวง
ห้าร้อยห้า
ได้ไว้ปูนไว้ หมาบวงสิบห้า เอาละตั้งไว้ทั้งนี้ทั้งนั้นนะนายกต้องเก้าร้อยยี่สิบห้าให้ได้ไม่ผ่านตกรอบ สิบคะแนนครับหัวครั้งที่สองได้แต้มได้นาทีนะสิบเจ็ดรอบครึ่งเป็นกำลังใจให้กันทุกคณะ ไหล เยี่ยมมาแล้วไว้เก๋บอย ไหลวันหน้า หมาบวงมือสิบห้าใครจะได้แชมป์ผู้ชมประเภทมือใหม่สูสีสิบห้าแต้ม ผู้เล่นหมายเลขเจ็ดเริ่มเดินเครื่องแล้วผู้ชมชุดนี้ไม่เป็นสองรองจากใครเหมือนกันสอง เอาละข้างบวงหมาบวงมือลูกเดียวเลิกไว้ปูน ข้ามกับไปกี่ เอาละเจ็ดดักไว้ ช่วยกันสมปองช่วยกันประคับประคองไว้ พับเพียบเปล่า ติจักในเก๋อีกเบอร์สี่นี่ก็พอได้ไว้เอาแต่สมปอง โค้งหลัง เดี๋ยวไก่ละไก่ละประมาณสิบหกนาทีเสร็จเสร็จสบายสบายไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนกับใคร โค้งยี่สิบหลุนกันทุกคันนะเร็วโอ้ชุดนี้แซงไปได้เสียผู้ชม เอาละช้าไหม มาบวกมือ เต็มครั้งสุดท้ายเล่นท่าอื่นต่อไป เต็มไปหนึ่งท่าห้าเก้า ศูนย์สอง โอ้โหสามร้อยกว่าแต้มแบเลยไว้กี่ไว้ แปะกับไปหมอ เอาละช้าไว้เก๋ ได้นะได้นะ ห้าร้อยเก้าสิบไล่หก ไล่เก้าสองห้าเก้าร้อยยี่สิบห้าอีกเท่าไหร่ผู้ชมดูกันเองครับอีกเท่าไหร่ ตั้งไปกลับไป หมาเปล่านี่ผมอ่านไฟเข่าเบอร์สองสามลูกนะร้อยยี่สิบไม่รู้ว่าเข้าหรือเปล่านะแต่ผมกาไว้แล้วรอใส่แต้มรอไว้แล้วเอ้า โค้งเป็นไงเนียนเป็นไงปูนเออโธ่ ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาผู้ชมหมายเลขห้าหมอขออีกทีครับหมอเอ้า นี่ข้างเปล่า พับเพียบกลับมา สี่จักโอ้โหจังหวะดีผู้ชมเบอร์แปดนะกี่ลูกเดียวสิบคะแนนครับหัวเต็ม มาได้มาได้ โอ้โหเข้าดีผู้ชมเอ้า ศอกเออ โค้งสวยงามศอกไว้ปูนไว้ เอาละส่องตั้งเข้ารอบไหมเทศบาลห้วยภูพรุ่งนี้ขนกองเชียร์มาให้เพียบเลยนายกนะรวมกันมาทั้งหมู่บ้านละ เร็วเจ็ดร้อยแล้วอ่าหกร้อยเจ็ดร้อยโค้งช้าไว้ไหล เออสิบห้าแต้ม นายกนรงค์ชูรังสีสีมหาโพธิ์ส่งเข้าประกวดนายกชัด อือ แปดโค้งหลัง เอาไว้ได้ไว้ได้ไว้ เออขยับ ไหล ดีหกร้อยสามสิบห้า ยี่สิบห้านาทีเศษเหลือสิบสี่นาทีสี่สิบวิ โค้งหลังหน่วย ออกมาทำไม ดูสิว่าประเภทมือใหม่จังหวัดไหนจะเข้ามั้งตอนนี้กรุงเทพเข้าไปหนึ่งแล้วแต่ก็หญิงด้วยโอ้โหถูกอกพระเดชพระคุณเลยผู้ชมนะถูกใจเลยนะผู้หญิงเข้า
ตอนนี้คะแนนอยู่ที่หกร้อยสามสิบห้าคะแนน
เอาละ ดักหน้าเท้า หมาเปล่าสิบ เอาละหมอตั้งโอ้หมอน่าเสียดายนะถ้าตกรอบผมบอกเลยไล่มาดีด้วยข้างวงสิบห้า ตัวชุดนี้ถ้าเข้ารอบไปได้เสียผู้ชมแล้วเตะเนียนด้วยเนี่ยโค้งหลังยี่สิบ โค้งสบายเลยจะตกรอบก็หมอนี่แหละกูว่า เอาลูกแม่นลงมาเลยหมอลูกนี้ละ เอาละตั้งแต่ในกิ่ง มะนาวตัดเนี่ยเอาแล้วผู้ชมดูครับผมบอกแล้ว ไม่ธรรมดาหุ่นหน่วยก้านอย่างนี้ผู้ชม ข้างเปล่าสิบคะแนนหมายเลขสองได้แต้มไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆหกร้อยเศษเศษสองโอ้โห ดูดูดูได้นะปูนนะกี่ช่วยกันไว้กี่เว้ยเพื่อความอยู่รอดสิบห้าข้างเปล่าดี ไหลโอ้ไหลซ้ายผู้ชมข้างบวงปูนเอ้าแดง เออยอดก็ได้ยอดก็ได้ เอาละเชียร์ให้สนุกผู้ชมไม่เข้าใครออกใครอยากจะให้เข้ารอบแต้มเยอะๆข้างบวงมือ มาเร็วไปแล้วนะไปแล้วนะหกร้อยหกสิบขอสี่ไป สี่ลูกก่อนมันท้ายมันท้ายเบิ้ลได้เบิ้ล ตอนนี้ล่วงเลยไปประมาณกลางๆเกมแล้วผู้ชมดูซิว่าใครจะทำได้ดีกว่ากันหมาเปล่า
สวัสดีค่ะ ไอสเบียร์ใช่ไหมคะจากยะลานะเอ้ยนารานะ
สิบคะแนน เอาละตั้งไว้ กี่โค้งหลังดีสองไก่ละหมอจัดการนั่นละถูกต้องสิบคะแนนครับผู้เล่นหมายเลขห้าลูกศีรษะ
หกร้อยเจ็ดสิบค่ะ
หกร้อยเจ็ดสิบสามใบขึ้นเจ็ดร้อยสามลูกสามลูกอ่า
ไล่แต้มอันดับสี่ก่อนเลยนะคะทำไว้เก้าร้อยยี่สิบ
เดี๋ยวก็เข้าเดี๋ยวก็เข้า ถ้าสภาพนี้นะ มีโอกาส ศอกยี่สิบข้างบนในกี่มา ศอกในปูน ดีไว้หมอไว้ศอกลอยไว้กี่เรียบร้อยศอกมีโอกาสมีโอกาส เนี่ยมันต้องมีชนแบบนี้มั่งผู้ชมเร็ว ดักหน้าเท้าไว้กี่เดี๋ยวเหนื่อยนะกี่นะเดี๋ยวเหนื่อยนะเว้ย
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวถ้าสิบนาทีสองร้อยแล้วมึงละเอียดสิบห้าคะแนนครับข้างวงเต็ม ครั้งสุดท้ายโอ้ไหลท่าผู้ชมหัวไหลโดดข้างโค้งศอกยี่สิบ ไหลกลับไปสิบห้า เอาดัดช้าไว้ ได้นะพี่หน่วยนะ ไหลกับไปนายก เร็วใกล้เคียงแล้วเว้ย สองปูน ข้างเปล่าสิบคะแนนผู้เล่นหมายเลขสองได้แต้มลูกข้างเปล่าผู้ชมมาเลยมาเลย เอาละวะสองกี่ใบหนึ่งกี่ลูกเดียว ได้นะได้นะเวลาตอนนี้สิบเอ็ดรอบครึ่งเวลาที่เหลือ ไหล สิบห้าคะแนนครับหมายเลขห้าได้แต้มยาวไปยาวไปครั้งที่สอง ลูกเดียวจบ ไหลอุ๊บ มาแล้วว่าเจ็ดหนึ่งศูนย์ โค้งหลังยี่สิบ มาหนาวตัดโดดแล้วผู้ชมเอาแล้วค่อยๆไหล เจาะ เร็วไก่แล้วนะไหลค่อยๆหมาเปล่าสิบคะแนนหมายเลขสี่ได้แต้มลูกหมาเปล่าผู้ชมเร็วเร็วขยับศีรษะอีกสิบ หมาเปล่าไว้กี่ไว้ เจ็ดสองศูนย์ เอาละตั้ง แต่อำนวย ไหลโอ้โหมันจะต้องเหลือสิบนาทีไล่สองร้อยทุกคณะเลยหรือยังไงโค้งหลัง เจ็ดสองศูนย์ แป้ค่อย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  ไหล เออยุ่งแล้วเว้ยยุ่งแล้วเว้ยเข้าหรือตกนายกเลือกเอาโค้งหลังยี่สิบ หมาเปล่าปูน ยี่สิบ ตั้งกลับไป ดักหน้าเท้าไว้ไล่เก้าร้อยยี่สิบห้าไม่ผ่านตกรอบผู้ชมดีไหลนายกเร็ว ช่วยกันช่วยกันไป ไหลโอ้โห เอาละโค้งหลัง แต่กลับมา เจ็ดร้อย ยี่สิบคะแนน สิบนาทีสุดท้ายเอาแล้วไงสิบนาทีสองร้อยแล้วไงทีนี้แล้วโว้ยทีใครทีมันละสิบคะแนนหัวหมายเลขแปดเต็มครั้งสุดท้าย เราไว้สมปองไว้ขยับแต่ผมยังเชื่อหัวจิตหัวใจผู้ชมเนี่ยไฟเข่าเนี่ยสามลูกร้อยยี่ เบอร์สองนี่นะผู้ชมเอา แปะกลับไป เก๋ไว้หมาบวงสิบห้าแต้มผู้เล่นหมายเลขสี่ได้แต้มมาแล้ว หมาบวงครั้งที่หนึ่ง ข้ามกลับมาสิบคะแนนแปะครั้งที่สองเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ล โอ้โหยาวเลยทีนี้เจ็ดห้าห้า หมาบวงอีกสิบห้า ยังไม่เลิกโอ้ยสิบคะแนนครับหัวเบอร์ห้าครั้งที่สอง ยาวไปยาวไปจะเข้าหรือจะตก ฮือปากเข้าไป หัวเต็มเอาไว้นครปฐมเสือป่าราชาเริ่มขย้ำแล้วผู้ชม ดีเอาเราไว้ขยับแปดนาทีเศษมาได้มาได้เข้าหรือตกเลือกเอาเลยชนนี้เทศบาลห้วยภูผู้ชม เอาละตั้งไว้ปูนจะมาไหมพรุ่งนี้จะมาไหมรอบชิงสองยี่สิบโค้งหลังในกี่ ข้ามกันไปในเก๋ ไหล เอ้ยเลยอีกใจเย็นไว้กี่ไว้แหวก หมาเปล่าอีกสิบข้างเปล่าสูสีดูดีไว้ออกไข่ออกไข่ เอาละเคาะไว้ ไหลใน ยกก็โท สิบห้าแต้มไหลครั้งที่สองหัวไหลมันเฉียบขาดเรียบ ไหล แม่งหลุดออกมาไอ้แค่เดียวหลุดแล้วผู้ชมเข้าไปจุ่มจุ่มปากเอา เอาละตั้งไว้โค้งยี่สิบ หมาเปล่าดีโค้งค่อยๆค่อยๆใจเย็นไว้หมอใจเย็นไฟเข้านี่สี่สิบแต้มผู้ชมเบอร์สองเนี่ยเอาละตั้ง เออช้าไว้ ไหลกับไปหมอลิง แปกับไปปูนไฟเข้าสี่สิบเอาละสอง ไฟเข้าตบมือโธ่ โดนต่อก็แล้วไงผมบอกแล้วของมันโดนกันได้ เอาละตั้ง ไฟเข้าสี่สิบโอ้ยโดดดีโอ้โห ช้าไหม เอาละเพชรบุรีเพชรบุรี กี่โว้ยมะนาวตัดโอ้โหทีนี้ปูนโดด หมาเปล่าสิบกี่ไฟ เข้าโอ้โหคู่นี้คู่นี้คู่นี้ไฟ เข้าวิ่ง แม่งเอ้ยกิ๊กเดียวคุณผู้ชมกิ๊กเดียวสามสิบไอ้นี่สิบแต้มโอ้โหสามสิบไปสี่สิบกลับเดี๋ยวก็รู้ไม่กลัวกันอยู่แล้วเตะมาเตะไปแล้วเออของดีผู้ชมออกแล้วตอนนี้เดี๋ยวต้องมีผู้ชมช็อตเด็ดเจ็ดสีผู้ชมใครดูนะแต่สิบคะแนนเบอร์สอง เกินไม่ได้แต้มอ่า เอาละขยับขยื่นเอามาให้โดดมะนาว เอาละปูนโดดเฮ้ยที่ผายโดนมะนาวเนี่ย ระวังระวังปูนโดนระวังมะนาวด้วยเอ้า นี่ช้าๆตึกสภาพไอ้เบอร์แปดโดดมะนาวจะออกมาทุเรศขนาดไหนวะ ถ้าโดดมะนาวนะ เอาละสวยละ ดีไว้กี่ไว้ช้าไว้หมอยังไม่เข้ารอบนะ เอาละตั้งแต้มเท่าไหร่นะกรรมการบัง
แปดสามศูนย์
แปดร้อยสามสิบโอ้โหเอาละช้าไว้ ตั้งแปดกันไปกี่หน่อยเดียวเองแปดสามร้อยกว่าแต้มอยู่ที่หนึ่งเลย ตั้งไว้ ข้ามกันไปพี่หน่วย ไหลนายกเข้าก่อนใครก็ได้ปูนแก้ชะโลก่อนดีไฟเข้าอ้าอดแดกอีก โอ้โหแม่งลูกนี้ชี้เป็นชี้ตายผู้ชมผมบอกเลยนะ ไฟเขาโอ้โหกี่ไว้ขยับตะข่ายตึงไปนิดนึง ไหลลูกกับสี่สิบใจเย็นไว้กี่กูเชื่อว่ามึงเอาได้ ไป เอาละตั้งไว้ ดีครับสมปองตัวข้างตอดด้วยหมอตอดด้วย ตอดไปด้วยอ่า เยี่ยมเอาไว้เอาไว้กี่เก็บไปเต็ม สามสิบสี่นาทีครึ่งไฟ เข้าโอ้โหเฉียบขาดผู้ชมลูกกับสี่สิบเอาละตั้ง หมาบวงสิบห้าให้เก๋เตะอยู่ในวงไว้เก๋ไว้ เก๋ไว้อย่าวู่วามอย่าวู่วาม อ่าแปดร้อยสี่สิบมันจะมากองกันอยู่ตรงนี้ละ เออขยับผมบอกเลยมันหยดติ่งผู้ชมมือใหม่เนี่ยนะสูสี ไปกับไปกี่มา สองดี เอาละช้าไว้กี่อย่าลืมไฟเข่าไว้กี่ไว้ลูกที่จะเข้ารอบตกรอบนี่แหละโค้งหลังยี่สิบโอ้โหมาไหนมาได้โค้งกลับไป ไปในยก โค้งอำด้วยเอาแล้วเว้ยฟาดฟาดเฉินเฉือนเคลื่อนเข้ามา จัดไปยี่สิบพี่หน่วยมาอยู่ที่หนึ่งไปเลยแสงไปเลย อือไป เอาไว้ปูนไว้ นครปฐมผู้ชมหมาเปล่าดีหมาวงมือ เอาละเว้ยสอก ชก ไม่ได้ไม่ได้ สอก ฉาไว้ ปูนค่อยๆค่อยๆเอาละกีไม่ทันโค หลัง ศอกโอ้โหดีไหลโอ้ยชนอีกแปดหก ไต่ละสี่นาทีสุดท้าย บีบบีบเอาไว้เอาไว้อยู่ไหลสิบห้าเออตั้มจับล็อกเอาไว้อยู่ใหญ่ลดใหญ่ลดเออไหลเต็มมาถึงขนาดนี้ผู้ชมเอาละสู้แล้วครับหลังพิงเชือกหมาเปล่าดีแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ช้าไว้ช้าไว้หมอไม่ต้องตกใจเวลาเหลือเยอะ แปดร้อยเจ็ดสิบห้าขยับ หมาบวกมือเอาไว้กี่ไว้คู่เองนี่แหละสองยี่สิบเอาละสองตั้ง สูสีไว้สูสี เอาละเป็นหน่วยตั้ง ไปกับไปนายก เออค่อยๆค่อยๆให้เสียงกันให้เสียงกันหมอช่วยกันช่วยกันคนละไม้คนละมือโอ้โหมาขนาดนี้แต่ผมยังเชื่ออะว่าเก้าร้อยขึ้นแน่แต่เท่าไหร่เท่านั้นแหละไฟเขา แล้วสามนาทีสุดท้าย ฉับไป สามรอบ กี่สบายกี่สองลูกนี่แปดสิบแต้มกาไว้เลยเปิดล้อเลยไฟเข่า ศอกอย่าแพ้ภัยตัวเองอย่างเดียวล่ะ ไหล สิบห้า เอาละตั้งไว้โอ้โหมามันนะท้ายเกมผู้ชมกีฬาทุกประเภทนะผู้ชมนะมามันแล้วตอนนี้หัวเข้าได้ทุกอย่างจบหมด จบหมดมาเน่า นี่สามสิบแต้ม มาเน่าเอาละเว้ยไข่นะข้ามครับนะ
ลุ้นค่ะ
แปดร้อยเศษเศษ
ลุ้นไปด้วยกันค่ะ
ผู้ชมแปดเจ็ดห้า
เขายังเหลือมะนาวเหลือไฟเข่า
สามลูกก่อนเก้าร้อยใครก็ได้ใครก็ได้หมาเปล่าดี
ผ้ายังเหลือเยอะค่ะ
หมาเปล่าเอ้ยเข้าตะทีจะไว้เข้าตะที ไม่ไหวแล้วเว้ยพอลิดโว้ยแม่พูดตารอนานเลียอยู่นั่นละเว้ยเข้าตะทีจะวะอ่อนเช่าอื้อพึก เนี่ยเหมือนเดิม กลับมาเหมือนเดิมสองนาทีสุดท้ายสองลูก มาหนาว เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นหมาเปล่าเออ หมดตะคริวกินขาแล้วเบอร์แปดกูไม่ขยับแล้ว เอาละปูน มะนาวตัด กี่ไว้กี่ไว้ มีแต่เองนี่แหละพอจะช่วยได้ ขยับ ไฟเข่าสี่สิบมันก็เป็นลูกยากนะผู้ชมพอมันแต้มตั้งสี่สิบละ สองห้า แปดเก้าห้าบวกไปยี่สิบยังไม่เข้ารอบโอ้โหต้องผ่านเก้าสองห้า ไฟเข่าเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผู้ชมเฮ้ยเยี่ยวกับปิดเลยลูกนี้ขยับ มะนาวตัดสามสิบไฟเขา เอาไว้โค้งหลังกลับมา ตั้งแปะกลับไปขี่ปล่อยเลย มะนาวสามสิบไฟเขา ไล่รอบหนึ่งนาทีสุดท้ายจับนาฬิกาจับนกหวีด ทีนี้นะไม่ได้คู มะนาวไล่เก้าสองห้าไม่ผ่านตกรอบโอ้โหผู้ชมเอ้า ไฟเขาโอ้น่าเสียดายวิดีไว้เร็ว โอ้ไฟเข่าก็ไปงามเลยมึงลูกนี้ เอาละตั้ง ไฟเข้า เอาแล้วเฮ้ย มาสิฟ้าผ่าตอนฝนไม่ตก ไฟเข้าโอ้โห
เก้าร้อยสามสิบห้าเลยนะคะ
เก้าสามห้า
มาอยู่อันดับสอง
ลูกเดียว เอาละสิบห้าวิ
อยู่อันดับสอง
อยู่อันดับสองโอ้โหเฮ้ยน่าจะเข้าไหมเข้าไหมไฟ เข้าโอ้นอนเลยนอนเลยกี่มึงนอนไปเลยได้สมได้สมหน่อยเออกี่เอาเอาละตั้งไว้ช้าไว้ช้าไว้ได้ไหมได้ไหมเอาละดักหน้าเท้า หมดเวลานักกีฬาเข้าแถวครับ
เข้ารอบ เข้ารอบแล้ว
โอ้โหแล้วเข้ารอบด้วยคุณผู้ชมเพราะว่าเหลือสองคณะ สรุปผลการแข่งขันนะครับทีมเทศบาลห้วยพลู ทำคะแนนได้เก้าร้อยสามสิบห้ามาอยู่อันดับที่สองเข้ารอบแน่นอนปรบมือหน่อย
เทศบาลสำหรับทีมเทศบาลห้วยพลูนะคะทำคะแนนมาได้
โอ้ สุดยอดสุดยอด
เก้าร้อยสามสิบห้า
โอ้โห
คะแนนนะครับอยู่อันดับสอง
เบอร์สองคนเดียวถือว่าเป็น man of the match
เข้ารอบเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ทีมที่เข้ารอบสอง
มารับค่าพนะเลยครับหมอครับ
ทีมนะคะเป็นสโมสรสำนักงานตำรวจผู้หญิงนะคะ
โอ้โห วันนี้สุดยอดผมบอกเลยว่า
หนึ่งทีม